สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงนะครับการวิเคราะห์นะครับ Latent moderator with mean centering นะครับ ซึ่งเป็นคลิปนะครับที่ต่อมาจาก ตัว คลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเรื่องของการทดสอบนะครับ Latent moderator ที่มีตัว mean centering เข้าไปด้วยเปรียบเทียบกับข้อมูลนะครับที่ไม่ได้ทำ mean centering นะครับ ทีนี้นะครับในคลิปที่ผ่านมานั้น ผมไม่ได้แสดงวิธีการทำให้ดูนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ากระบวนการทดสอบนั้นมันค่อนข้างเยอะครับ แล้วถ้ารวมตัวทดสอบเข้าไปด้วยจะใช้เวลานานนะครับ ผมก็ขอแยกนะครับ แยกเป็นคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะแสดงการ run syntax นะครับสำหรับการทดสอบตัวคลิปที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นก็จะไม่ค่อยพูดรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตัวเนื้อหานะครับ แต่จะพูดในเชิงการ run นะครับ ตัวคลิปนี้จะต่อเนื่องจากนะครับคลิปนี้นะครับท่านใดสนใจก็นะครับ พิมพ์คำว่านะครับตัว latent moderator with mean centering นะครับ ใน SEM นะครับ ท่านก็จะสามารถรับชมคลิปนี้นะครับ ดังนั้นถ้าท่านใดยังไม่ได้ชมคลิปนี้ก็แนะนำให้ไปชมก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาชมคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูเลยนะครับ ในข้อมูลนะครับ เมื่อท่านเปิดข้อมูลมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่าง ผมจะแสดงวิธีการรันเฉพาะตัว โมเดลที่มี สาม indicator ครับ หรือ สาม observe นะครับแล้วก็ทดสอบ moderator นะครับ ตามคลิปที่ สามสิบสาม นะครับของ Amos นะครับ ก็คือประเด็น latent moderator กับตัว mean centering นะครับ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ก็คงต้องเตรียมตัว ข้อมูลก่อนนะครับ ในการทดสอบนั้นเราต้องทดสอบข้อมูลดิบก่อนนะครับ ตัวทดสอบนะครับ เราต้องสร้างตัวแปร ปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับ ก็คือเอานะครับ ตัวโมเดลนะครับที่เป็น indicator เอ หนึ่ง กับ บี หนึ่ง นั้นมาคูณกันนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นตัวแปร ตามนะครับในสมการที่ หนึ่ง แล้วก็ เอ หนึ่ง บี สอง นะครับมาคูณกันเพื่อจะเป็นตัวแปรตามในสมการที่สองนะครับจะ cross กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ เก้า ตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ สาม กับ สาม ก็เป็น เก้า นะครับ เอ หนึ่ง จับคู่กับ บี หนึ่ง เอ หนึ่ง จับคู่กับ บี สอง เอ หนึ่ง จับคู่กับ บี สาม นะครับ ซึ่ง มันสามารถที่จะสร้างเป็นสมการตัวนี้ได้นะครับ เป็นคำสั่ง syntax นะครับ โดยสร้างนะครับตัวแปรนะครับ เอ หนึ่ง บี หนึ่ง นะครับ โดยใช้ เอ หนึ่ง คูณกับ บี หนึ่ง นะครับทำอย่างเงี้ย cross กันไปทั้งหมดนะครับ จะได้ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ เจอกันทุกคู่นะครับ ผมก็จะกด run นะครับ อันนี้เราจะได้ตัวนะครับ ตัวแปรที่เป็นตัวแปรตามนะครับ ตัวแปรตามนี้นะครับจะถูกนำมาใช้เพื่อนะครับทำการ หาค่า residual นะครับเราต้องหาค่า residual จากตัวข้อมูลจากนั้นเราก็นะครับมา run regression นะครับ run regression ก็เป็นการหา residual นะครับเราก็จะดึงเป็นลักษณะการวิเคราะห์ที่เป็น regression นะครับ เลือก linear ตัวแปรตามของเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่นี่คือสมการแรกนะครับ จากนั้นนะครับเอาตัว อะไรนะครับ ตัวที่เป็นตัวแปรอิสระนะครับ ก็คือ b เอ หนึ่ง ถึง b สาม นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ save ตัว residual นะครับ จากนั้นก็ continue แล้วก็ตอบอ แล้วก็เพจคำสั่งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้คำสั่งพวกนี้นะครับ จากนั้นก็ทำกันทั้งหมด เก้า ตัวสมการนะครับ ผมจะรันไปทั้งหมดนะครับ เก้า สมการนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะรันนะครับ อันนี้นะครับเป็นผลของการรันนะครับ เราก็จะได้ regression นะครับมานะครับ อันนี้เป็น output แต่เราไม่ได้สนใจ output นะ เราสนใจตัวนี้ครับ ตัว residual ครับ ครับ มันทำการบันทึกค่า residual มาให้ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ เพราะว่าเรารัน เก้า ครั้ง เก้า สมการ ทีนี้ใน เก้า สมการนี้นะครับ มันจะมีชื่อยาวมากนะครับ เราสามารถเอาตัวนี้ไปใช้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะ เขียนเป็นคำสั่งหรือ syntax แล้วรันไป ได้ง่ายๆนะครับ แล้วไม่ต้องมาแก้ตัว residual ให้เป็นชื่อตัวแปรที่สั้นลง เวลาเอาไปวิเคราะห์ใน SEM มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งตัว recode ตัวแปรครับ เปลี่ยนชื่อครับ จากนะครับ res เก้า เนี่ยเป็น อาร์ เก้า นะครับ res res แปด เป็น อาร์ แปด นะครับ เราก็ recode ตัวแปรด้วยคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็กด run นะครับ ทีนี้เราจะได้ตัวแปรแล้วนะครับ จะเห็นว่า อาร์ หนึ่ง ได้จุดห้าเก้า นะครับ นะครับ มันก็ปัดทศนิยม แต่จริงๆแล้วค่าเท่าเดิมนะครับ นะครับ ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยคือค่าเท่าเดิมเพียงแต่ว่าในคอลัมน์นี้นะครับให้แสดง สอง ตำแหน่งนะครับ ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะนำตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ เพราะว่า default ของมันจะไล่จาก หนึ่ง สอง สาม นะครับ default ของโปรแกรมจะกำหนดตัว residual เป็น หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยครับ ดังนั้นเราก็จะใช้นะครับตัวนี้ได้นะครับ เราก็นำไปรัน ทีนี้นะครับเราได้ตัว ค่าปกติแล้วนะครับ พร้อมที่จะไป run นะครับ แล้วก็มาสร้างตัว mean centering ก่อนนะครับ mean centering นั้นนะครับจะต้องลบจากค่า เฉลี่ยของตัวแปรนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาทำเป็นตัวแปรก่อนโดยใช้ไปที่ Data ครับ เลือกนะครับ aggregate data นะครับ เอาตัวแปรที่ต้องการทำเป็น mean centering ส่วนใหญ่เราจะทำเฉพาะตัวแปร moderator นะครับ ดึงเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับของแต่ละตัวแปร จากนั้นก็ตอบโอเคนะครับอ่าแล้วก็เราก็จะได้ข้อมูลที่มาต่อท้ายนะครับ ซึ่งผมวางเป็น syntax นะครับ ก็จะกดเพจนะครับอ่าแบบนี้นะครับ ผมก็จะได้คำสั่งตัวนี้มานะครับ จากนั้นผมก็จะกด run คำสั่งนะครับอ่าซึ่งจะเหมือนกันนะ ถ้าตอบโอเคก็จะได้ผลเหมือนกันครับอ่าเราก็จะได้ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับของตัวแปรนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาที่ตัว compute นะครับ คือเราต้องสร้างตัว compute ระหว่างตัว mean centering เพื่อที่จะทำเป็นตัวแปรตาม แล้วหา residual จาก mean centering อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้ก็จะใช้วิธีการเดียวกันก็คือนะครับ เอาตัวนี้ไปลบตัว นะครับแล้วก็สร้างเป็นตัวแปรตัวแปรใหม่นะครับ compute นะครับ compute ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตัว mean centering นะครับ อันนี้ก็จะเป็น mean นะครับ mean เอ หนึ่ง อ่านะครับ mean เอ หนึ่ง นะครับ เท่ากับนะครับตัวต้องเอา เอ หนึ่ง ตั้งนะครับ เอ หนึ่ง ตั้งแล้วลบด้วยนะครับ ตัว mean เมื่อกี้เนี่ยครับ mean เมื่อกี้เนี่ยที่เราทำเนี่ยครับตัวนี้นะครับ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เพจคำสั่งไปนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราเพจทั้งหมด หก ตัวนะครับเพจทั้งหมด หก ตัว เพราะว่า ตัว mean centering นะครับของอตัวแปรสังเกตได้นั้นมี หก ตัวนะครับ ก็ต้องทำตัวนี้ อันนี้ก็วางเพจไปนะครับ ผมทำแล้วผมก็จะมา run จากคำสั่งแทนนะครับ จากนั้นก็นะครับ run ไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น mean centering นะครับ ที่ทำการนำนะครับตัวแปรค่าสังเกตได้ไปลบกับค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูที่ตัว ค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบนะครับ descriptive descriptive เอาตัว ตัวข้อมูลดิบเนี่ยแหละนะครับ ใส่เข้าไปพร้อมกับตัว mean centering นะครับ ตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้เป็น mean centering นะครับเราก็ตอบโอเคนะครับ จะเห็นว่า ตัว mean centering นั้นถูกปรับให้มีค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์แล้วนะครับ แต่เดิมประมาณ ห้า กว่าๆนะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็น mean centering แล้วครับเราก็พร้อมที่จะทำตัวแปรตามของ mean centering variable นะครับ ทดสอบ เนื่องจากว่า สาม ตัวนี้ ทั้ง หก ตัวเนี่ยเป็น indicator ของตัวแปรแฝงที่จะนำมาเป็น moderator นะครับ เราก็ต้องสร้างตัวแปรอิสระก่อนเพื่อจะหา residual มันนะครับก็คือไป run regression นะ อันนี้ต้อง compute ก่อนนะ ต้อง compute ก่อนเพราะว่าอันนี้ทำเป็นตัว mean centering แล้วนะครับ จากนั้นก็นะครับ compute นะครับ compute ผมจะใช้ m แทนนะสำหรับเป็น mean centering แล้วก็เป็น เอ หนึ่ง นะครับ จากนั้นคูณกับ บี หนึ่ง จะคล้ายๆกับตอนต้นนะครับคล้ายๆกับตอนต้นที่เราหาตัวแปรตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม เอ หนึ่ง คูณกับนะครับ เอ็ม บี หนึ่ง นะครับนี่นะครับ แล้วก็เพจไป แล้วก็จะได้ตัวคำสั่งตัวนี้นะครับ เราจะได้คำสั่งตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ทำนะครับ จนครบทั้งหมด เก้า ตัวครับแล้วก็ run นะครับ ก็จะ run จากคำสั่งที่ syntax ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็กด run นะครับเราจะได้ตัวทีนี้ได้ตัวแปรตามแล้วนะครับ ตัวแปรตามของอสมการโมเดลที่จะใช้ mean centering run นะครับนะครับจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ มันจะมีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ เพราะว่าสามคูณสามเป็น เก้า นะครับ ดังนั้นถ้าท่านใดใช้ indicator เยอะๆ แล้วมาทำ latent moderator เนี่ย มันก็ต้องคูณกันเลยครับ จับ cross กันนะครับอ่าเมื่อเราได้ตัวอ่าอะไรนะครับ ตัวแปรตามของ mean centering แล้ว เราก็มา run นะครับ run สมการนะครับ โดยที่มีเริ่มต้นที่นะครับ ตัวแปรตามเป็น m นะครับ ma หนึ่ง b หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีตัวแปร mean centering นั้นเอามา run แล้วก็ save เป็น residual นะครับทำอย่างนี้นะครับ เหมือนกับตอนแรกครับนะครับ ตอนแรกนะครับอ่าก็คือไปที่ analyze เลือก regression เลือก linear นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเป็นอ่าตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรอิสระนะครับดึงเข้าไปแล้วก็ save ตัว standard อ่า unstandard residual นะครับ จากนั้นก็ continue นะครับ แล้วก็ paste นะครับอ่าก็จะได้คำสั่งตัวนี้ แล้วก็สลับตัว dependent ไปเรื่อยๆนะครับอ่าได้ เก้า สมการนะครับ เราจะได้ เก้า สมการนะครับ ผมก็จะ run regression ทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับอ่าปั้งนะครับ อันนี้มันก็จะ run ไปให้ แล้วก็พร้อมกับ save ตัว residual นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่า residual ตัวเดิมนั้นเริ่มต้นด้วย เก้า นะครับเออเป็นสิ้นสุดด้วย เก้า มันจะเริ่มต้นตัวใหม่ด้วย สิบ นะครับ ดังนั้นเราก็จะมีตัว residual ตัวนี้ตั้งแต่ สิบ ไปจนถึง สิบแปด นะครับอ่าสิบ ไปจนถึง สิบแปด นะครับอ่า เราก็จะได้มาแล้ว ทีนี้นะครับเวลานำไปใช้เนี่ยเราต้องไปปรับแก้นะครับ ตัวนี้ให้มันชื่อสั้นลงนะครับ ผมก็จะปรับแก้ให้เป็น M แล้วกันนะครับ เป็น เอ็ม หนึ่ง ไปจนถึง เอ็ม เก้า นะครับ ต้อง recode ตัวนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง recode ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ recode ไป ซึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็นนะครับ เป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม หนึ่ง ก็คือจุดห้าเก้า ก็คือตัวนี้ครับ นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Amos ครับ Amos นะครับ Amos ตัวนี้นะครับเป็น path diagram ที่อันนี้เป็นตัวแปร main effect นะครับ n main effect ตัวแรก main effect ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น moderator อ่า effect นะครับ ก็เป็นตัวทดสอบ เวลาที่จะใช้นะครับ เราก็ต้องสร้างตัวนี้เสร็จแล้วก็ดึงนะครับข้อมูลมา จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวอะไรนะ mean centering อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบนะครับ สมมุติว่าผมจะสร้างขึ้นมาแล้วก็จะหยิบตัวข้อมูลที่เป็นข้อมูลเดิมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ผมก็จะหยิบ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ไล่ไปนะนะครับตัวนี้ก็จะเริ่มต้น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม นะครับตัวปฏิสัมพันธ์ร่วมหรือ moderator นะครับ มันจะต้องรันด้วยตัวนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ เพราะว่าคือ residual ที่รันมานะครับ ก็จะใส่ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ อาร์ สาม นะครับ อาร์ สี่ นะครับ อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ เจ็ด อาร์ แปด นะครับ อาร์ เก้า อ่าส่วนตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้ต่างนะอ่านี่คือตัวข้อมูลดิบนะครับ ข้อมูลดิบก็คือข้อมูลที่เราไม่ได้ไปทำ mean centering นะครับจากนั้นก็ calculate เลยครับ อันนี้ผมเลือกตัว analysis property ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ calculate เลยนะครับมาดูผลนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ผ่านนะครับได้ p value จุดหนึ่งเลยนะครับดังนั้นนะครับตัวโมเดลของเรานั้นนะครับดูที่ output นะครับได้ หนึ่ง เลยนะครับสำหรับ output นะครับอันนี้ก็คือ output text นะครับเราก็จะได้ตัว output มาแล้วก็ตัว model fit นะครับ ก็ถือว่านะครับโมเดลกับข้อมูลสอดคล้องกันครับ แม้ว่าจะมีตัว position index เพิ่มนะครับ แต่ว่า โมเดลฟิตแล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของข้อมูลดิบครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะ run ด้วยตัว mean centering นะครับ อันนี้เป็นตัว เอ หนึ่ง ไปจนถึง บี สาม นะครับ ซึ่งผลของตัว indicator ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัว เดี๋ยวนะครับ เป็นตัวที่เราเปรียบเทียบเมื่อกี้นะครับ ลักษณะข้อมูล อ๋อ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็น regression หมดเลย โอเค นี่ descriptive ครับ อันนี้เป็น เอ หนึ่ง นะครับ โอเค นะครับ นะครับ นี่เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวตัว residual นั้นเป็นตัวที่ cross กันระหว่าง หก ตัวนะครับ โดยมีตัวแปรตามนะครับ เป็น เก้า ตัวที่ cross กันระหว่างตัว indicator นี้ จากนั้นก็ไป run regression แล้วก็ save ตัว residual นะครับแล้วเอาตัว residual นี้มาวางใส่นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ ปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเป็น mean centering ก็ต้องปรับหน่วยให้เป็น mean centering ก่อน ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง ไปจนถึง M เอ็ม บี สาม นะครับ เอ็ม เอ หนึ่ง จนถึง เอ็ม บี สาม ทั้งหมด หก ตัวนะครับเราก็จะเอาตัวอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเซฟก่อนนะครับ เป็น test นะครับ data อันนะครับ เอ็ม ซี นะครับ ทีนี้เรามาทดสอบตัว ข้อมูลนะครับที่เป็น mean centering นะครับ เราก็จะใช้นะครับตัว ตัว mean centering วางทับไปเลยนะครับนะครับในโมเดลเดียวกันเพราะว่าเซฟไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอ หนึ่ง เอ็ม เอ สอง นะครับ ที่เป็นปรับเป็น mean centering แล้วนะครับ วางทับลงไปนะครับ บี สอง แล้วก็ บี สาม ครับ แล้วก็ทีนี้ตัวตัวนี้เป็นตัวที่ cross กันแล้วเป็นตัวแปรตามนะครับ และตัวนี้เป็น residual ที่ save มา ส่วนตัวนี้เป็น resi- อ่าเป็น residual ที่ recode แล้วนะครับ คือ rename นะครับ rename จากค่าพวกนี้นะครับ เพื่อให้มันสั้นนะ ไม่งั้นจะชื่อยาวมาก ผมก็จะวางทับลงไป นะครับ วางทับลงไปนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันไม่มี interaction term นะครับ เราก็จะปล่อยไว้ข้อมูลแบบเดิมๆนะครับ ก็ปิดไป จากนั้นก็นะครับ save ซะหน่อยนะครับ save as เป็นตัวนี้ก็จะเป็น test data นะครับ เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็ run ครับ calculate นะครับ นี่คือผลของตัวนะครับ ข้อมูลที่นำมาปรับเป็น mean centering ก่อนที่จะใช้ปฏิสัมพันธ์ร่วมหรือ moderator นะครับ หรือ interaction นะครับ จะเห็นว่า ในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ค่าไม่ต่างกันครับ ผมก็ให้นึกถึงผลของการวิเคราะห์ multiple regression นะครับ ในผลของ multiple regression ที่เราทดสอบนั้นน่ะ ค่าสัมประสิทธิ์หรือพารามิเตอร์ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้น intercept นะครับ ที่จะต่างกัน แล้วก็การใช้ mean centering นั้นนะครับ จะเห็นผลชัดเจนว่ามันต่างจากข้อมูลดิบ ก็ตรงที่ collinearity test ครับ ตัว tolerance นั้นนะครับ ต่ำกว่า สิบ ต่ำกว่า ห้า อ่า tolerance นั้นไม่เข้าใกล้ศูนย์ครับ โทษทีนะครับ tolerance นั้นไม่เข้าใกล้ศูนย์นะครับ วี ไอ เอฟ นะครับ อ่า นั้นนะครับน้อยกว่า ห้า น้อยกว่า สิบ นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ข้อมูลดิบนะครับ ในตัวที่เป็นปฏิสัมพันธ์ร่วมตัวเนี้ยนะครับ จะแสดงให้เห็นว่าข้อมูลนั้นมี multi มี collinearity ในการวิเคราะห์นะครับ ดังนั้นการใช้ mean centering นะจะมีประโยชน์มากในการ run regression แล้วมีปฏิสัมพันธ์ร่วม แล้วทำให้ค่านะครับตัว นะครับ tolerance นั้นไม่เข้าใกล้ศูนย์ และ วี ไอ เอฟ นั้นนะครับน้อยกว่า ห้า น้อยกว่า สิบ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่ชี้ว่าข้อมูลนั้นไม่มีปัญหาเรื่อง collinearity ในการวิเคราะห์นะครับ แต่ว่าใน SEM นั้นเราจะไม่พูดถึงตัว collinearity กับ multicollinearity นะครับ แต่ว่าการวิเคราะห์ SEM นั้นพัฒนามาจาก path analysis นะครับ โดยมี ความเชื่อว่านะครับตัวแปร ตัวแปรต้นนะครับ ตัวแปรสาเหตุนั้นสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กันได้นะครับ ซึ่งก็จะขัดแย้งหรือละเมิดเงื่อนไขของ multiple regression นะครับ การวิเคราะห์ใน SEM นั้นก็เลย ไม่มีการพูดถึงตรง collinearity ใน SEM มากเท่าไหร่นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ